สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ คุณตาวิถีไทย อะไรที่คุณตาเรียกว่าไม้มงคลหรือว่าซั่น <laughs> ก็นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ยนี่ไม้มงคลของคุณตาวิถีไทยนี่ มันเป็นไม้ด่างได้นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม ต้นเดหลี ท่านผู้ชมเคยรู้จักคำว่าต้นเดหลีอยู่บ่ เป็นต้นไม้ดอกสีขาวๆงามๆนั่นนะ อย่าคือแบบกูบๆขึ้นแบบนี้เนาะนี่แล้วก็มีดอก เกสรสีขาวอยู่ตรงกลางนี่มันงามเป็นไม้มงคลนะเดหลีนี่ แต่ว่าอันนี้เป็นไม้ด่างโอ้คุณตาวิถีไทยมื้อนี้คือมาท็อปฮิตแท้เพิ่นว่า <laughs> ก็หาอะไรที่มันสวยๆงามๆหาอะไรที่มันกำลังอินเทรนด์เนี่ยเนาะท่านผู้ชมเนาะไปหาแต่อันแบบ โอ้มีน้ำเขาเนาะคุณตาวิถีไทยมี <laughs> นี่เขากำลังสิแตกหน่อออกนี่ท่านผู้ชมนี่ ถ้ามันแตกเงาเหล่ากอออกคุณตาวิถีไทยก็เอาไปขายอีกเนาะโอ้ได้การคุณตาวิถีไทย อะไร มันช่างสวยงามแบบนี้เพิ่นว่าโอ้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  ได้การได้การคุณตาวิถีไทย ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย อะไรที่มันเป็นด่างๆนี่ผมก็มักอยู่เพิ่นว่าโรงแรมของผมก็มักปลูกได้เพิ่นว่าไม่ใช่แต่เฉพาะ แบบต้นไม้มงคลทั่วไป แต่เป็นต้นไม้ด่างผมก็ปลูกคือกันเพิ่นว่าเวลาที่แขกไผไปมานี่เนาะเขาก็สิถาม ผู้จัดการ ที่อยู่ในสวนต้นไม้มงคลนั่นน่ะ คือต้นเดหลีใช่ไหม ทำไมมันเป็นต้นไม้ด่างสวยงามอย่างนี้เพิ่นว่า <laughs> มันงามเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ด่างแม่นบ่เพิ่นว่าถูกต้องครับ มันก็มีทั้งเดหลีด่างและเดหลีธรรมดา โอ้คือคักแท้คือคักแท้คุณตาวิถีไทย ผมนี่ นอกจากจะเอามาปลูกไว้เป็นอยู่ในสวนต้นไม้มงคลแล้วยังเอาไปปลูกเอาไปเห็ดอยู่ในกระเช้าต้นไม้มงคลพร้อมเวลาที่มีลูกค้ามาพักที่โรงแรมมาจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาเชิงวิชาการมาอบรมสัมมนา เชิงปฏิบัติการนี่ บัดนี้มันก็สิมี แม่นหยังก็เขาเรียกว่า ตอบแทนคืนกำไรให้ลูกค้าโอ้โอ้ แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยแม่นคืนกำไรให้ลูกค้านี่ เวลาที่เขามาพักมาจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนาะเขาบอกว่า โอ้โรงแรมนี่คือคักแท้ บ่แม่นมาพักซื่อๆแล้วกลับไปบ่ มันเป็นอะไรที่แบบว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าว่าซั่น <laughs> ผมนี่ ไปพักอยู่ร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรมบ่เคยมีที่สิได้กระเช้าของชำร่วยโดยเฉพาะมื้อนี้นี่มีเดหลีด่างมาเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าพร้อมโอ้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  ช่างงามอะไรแบบนี้เพิ่นว่าโอ้งามงามได้งามได้ท่านผู้ชมเอ้ยสวยงามสวยงาม เราจะให้คะแนนโรงแรมของท่านบ่ซั่นยิบดาวใส่1 2 3 4 5โอ้ ได้ระดับ5ดาว ระดับพรีเมียมสมคำล่ำลือบ่แม่นคณะกรรมการ 2-3 คนมาถือแฟ้มมาปากกามาติ๊กห้องสวยห้องน้ำสะอาดนี่ได้มาตรฐานได้5ดาวบ่ ที่ได้ระดับ5ดาวก็เพราะว่า แขกที่มาพักนะให้คะแนนอย่างนี้เป็นต้น บาทนี้ เวลาที่กระเช้าของชำร่วยอันนี้ไปอยู่ใสเนาะ ป้ายชื่อโรงแรมนี่ก็สิไปอยู่หั่นได้ไปอยู่หั่น เพราะว่าหยังเพิ่นพิมพ์ชื่อป้ายโรงแรมเพิ่นพิมพ์ปิ้นพ่นว่าง่ายๆไปบ่ได้พิมพ์ดอกพ่นเข้าไป <laughs> เดหลีด่างนี้ท่านได้แต่ใดมาโอ้ ก็ไปพักไปจัดกิจกรรมที่โรงแรมนี้สิถึงได้โรงแรมไหนหนาวานบอกอ้าวก็นี่ไงนี่ไงนี่ไงโรงแรมนี่ไงว่าซั่น ฮิบเฝ้าไปได้ เดี๋ยวเพิ่นสิเบิดโปรโมชั่นก่อนเพิ่นว่า <laughs> บัดนี้ นายห้างทองคุณตาวิถีไทยเอ้ย อะไรที่มันสวยๆงามๆส่งมาให้แน่เพิ่นว่าโดยเฉพาะนี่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 ต้นเดหลีด่างนี่เอามาจัก10กระถางเนาะเพิ่นว่า <laughs> ผมสิเอาไปปลูกอยู่ที่กระถางมังกรหน้าห้างทอง แล้วก็เอาไปปลูกที่บริเวณ เอาไปเฮ็ด กระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าว่าซั่นเวลาที่ลูกค้ามาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองนี่ผมก็สิเฮ็ดกระเช้าของชำร่วยให้ท่านให้เขาให้เพิ่นว่าซั่น โอ้โทโทโท คือใจปั้มแท้เอาเดหลีด่างนี่ มอบเป็นกระเช้าของชำร่วยบ่ขาดทุนบ่ในห้างทองเพิ่นว่าในห้างทองบอกว่า เราคืนกำไรให้ลูกค้าครับว่าซั่น ขาดทุนกำไรนี่เป็นเรื่องปกติ ของการค้าการขายเพิ่นว่า <laughs> บ่จักซะ นายห้างทองเพิ่นมีแผนการในการที่สิประชาสัมพันธ์ห้างทองของเพิ่นเนาะในเรื่องของการที่สิเวลาที่ ต้นไม้มงคลนี่ไปอยู่ไส กระเช้าของชำร่วยนี่ไปอยู่ไสป้ายชื่อห้างทองเพิ่นก็สิไปอยู่หั่นนะเวลาที่ลูกค้า มา ซื้อทองก็เอาให้เอานี่ครับท่านมอบให้เดหลีด่างปาทิโท คุณตาท่านหนึ่งเพิ่นออกมาถามเนาะหน้าห้างทองคุณตา ห้างทองที่อยู่ข้างๆนี่ กะ เป็นห้างทองที่เป็นพี่น้องกันไหนญาติกันว่าซั่น ราคาทอง คล้ายๆกันคือกันมาตรฐานทองนี่ก็อันเดียวกันรูปแบบรูปพรรณสันฐานก็อันเดียวกันเพราะว่าทำมาจากโรงงานเดียวกันเด้อคุณตาเด้อว่าซั่น แม่นคุณตาก็บอกบ่ได้ปฏิเสธแต่ว่าที่มาซื้อห้างทองนี่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่อยากได้ต้นเดหลีด่างเราบอกอยากได้เดหลีด่างเอาไป ปลูกไว้ในโซฟารับแขกว่ามันงามเดหลีธรรมดานี่ก็งามอยู่แล้วยิ่งเป็นเดหลีด่างยิ่งสวยงามเพิ่นบอกยิ่งงาม <laughs> บาทนี้ ใน <coughs> โรงเรียนในระดับประถมเนาะ คุณครูเพิ่นก็บอกว่านักเรียนลูกๆนักเรียน ครูนี่เวลาเว้ากับนักเรียนนี่เพิ่นสิเว้าลูกได้แพงหักแพงปานลูก ลูกๆนักเรียน วันนี้ ครูจะพาพวกเธอวาดแล้วก็ระบายสีต้นเดหลีด่างนะ ดูสิความด่างของเขาเนี่ยเห็นไหมนี่ สีมันเป็นป้านเป็นป้ายขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมนี่โอ้ สวยจริงๆครับคุณครูครับอยากได้เอาไปปลูกอยากได้เอาไปเป็นเพาะพันธุ์ขายจะได้ไหมครับคุณครูได้ และในอนาคตถ้าเธอจะเอาต้นเดหลีด่างอันนี้ไปเป็นต้นไม้ปลูกเพื่อการขยายพันธุ์เพื่อการอะไรก็แล้วแต่นี่เพื่อการเพาะปลูกนี่ให้เธอเอาต้นอื่นๆไปพร้อมเด้ออย่างเช่นต้นเงินไหลมาชมพูนี่เห็นบ่นี่เงินไหลมาชมพู สวยๆงามๆหรือจะเป็นต้นออมนี่ ต้นออมเงิน บัตทิโททิโท ได้การหรือจะเป็นภูราชินีหินอ่อนภูงาช้างนี่ภูงาช้างแววมยุราโชค9ชั้นนี่ต้นนาคใบดำหรือจะต้น ว่าน10 แสนด่างหรือจะเป็นต้นอันนี้นี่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 ต้นดอกกระเจียวใหญ่นี่นี่โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยว่าซั่นหรือจะเป็นพญาเสือโคร่ง หรือจะเป็นแก้วสารพัดนึก ฟิโรเดนรอน กุมารทองเรียกทรัพย์เจ้ากรุงไกเซอร์ หรือจะเป็นต้นคล้าพลอยไพรินนะ หลายๆต้นนี่นี่นี่ หรือจะเป็นต้นนางพญาคล้าทองสวยๆงามๆหรือจะเป็นต้น นี่นี่ เสน่ห์จันโกเมนนี่สวยๆงามๆนี่โอ้คุณตาวิถีไทย เด็กชายวิถีไทยเอาแบบนี้เด้อเพื่อนว่าวิถีไทยบอก ครับ จะรวบรวมหลายๆอย่างบ่ขายอย่างเดียววิถีไทยว่า10 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก วิถีไทยกลับไปเปิดร้านขายต้นไม้ชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคล ได้ยินว่ามีคนมาเปิดร้านขายต้นไม้ ชื่อร้านวิถีไทยไม้มงคล ไม่นึกว่าจะเป็นเธอนะวิถีไทยนะครับผมนี่แหละครับครูครับว่าซั่น วันนี้เธอมีเดหลีด่างไหมไหนเอามาให้ครูสักกระถางหนึ่งสิว่าซั่นเอาเดหลีด่างมาเอามาให้ วิถีไทยยกมาวิถีไทยบอกว่าวันนี้ผมไม่ขายครับผมจะมอบ เดหลีด่างอันนี้ให้กับคุณครู เนื่องในโอกาสวันครูนะครับว่าซั่นโอ้ วิถีไทยเธอจะไม่ขาดทุนเหรอไม่ครับสันมอบให้ครูเนื่องในโอกาสวันครู เอาให้เธออยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อวิถีไทยเด้อให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อให้เธอเจริญในหน้าที่การงานโดยเฉพาะร้านวิถีไทยไม้มงคลเธอนี่ ให้เจริญก้าวหน้าไปมีขายทั้งนอกประเทศและในประเทศ วิถีไทยกับพนมมือขึ้นรับพรจากคุณครู บาทนี้มาในระดับมหาลัยมานี่ อาจารย์ เพิ่นก็ส่งสอนอาจารย์ห้องนี้นะสอนใน ภาคพิเศษก็คือเสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์ คนที่มาเรียนนี่ก็สิมีหลายชนชั้นวรรณะหลายอาชีพหลายอายุว่าง่ายๆไป เป็นเรียนเสาร์อาทิตย์ภาคสมทบ คณะ พืชศาสตร์ <laughs> คณะพืชศาสตร์ไว้ง่ายๆไปวิชานี่ ครูส่งแอปอาจารย์ส่งเข้าไป นักศึกษา ที่รักทุกท่านนักศึกษารุ่นนี้เนาะ สัปดาห์หน้าครูจะให้พวกเธอรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นเดหลีด่างนะ ไปหามาลงพื้นที่มาเจาะจี้มาข้อมูลอยู่ใส ที่เกี่ยวกับต้นเดหลีนี่ต้น เดหลีด่างนี่อยู่ใสไปหามาตามหมู่บ้านตามชุมชนที่มีคุณตาคุณยายปลูกไว้นะตามท้องถิ่น เฮือน ยาพ่อผู้ใหญ่เฮือนยาพ่อกำนันที่เพิ่นปลูกไว้นี่ไปเบิ่งหนูสัมภาษณ์เพิ่นหนู ว่าแท้จริงแล้วต้นเดหลีด่างนี่มีชื่อว่าอะไรอีกชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรไปหาเบิ่งในหนังสือตำรับตำรา ที่มีคนเขียนไว้เนาะที่มีคนเขียนไว้โอ้ ให้เครดิตเพิ่นพร้อมได้ เวลาที่เอาข้อมูลมาเนี่ยให้เครดิตเพิ่นพร้อม ว่าได้มาจากหนังสือเล่มไหนนะใครเป็นคนเขียนข้อมูลบันทึกข้อมูลไว้เด้อ บัดนี้พอเอามาวิถีไทย เธอเป็นคนแรกที่ออกมา present เหมือนกันครับวิถีไทยออกมา present เว้าตั้งแต่ความเป็นมาลักษณะนิสัยของต้นเดหลีด่างอันนี้อยู่แบบใดมี อยู่ในร่มลำไรบอก รดน้ำวันละเท่าใดใส่ดินใส่รดน้ำพรวนดินเท่านั้นเท่านี้ จนเสร็จสิ้นกระบวนความคนนั่นมาคนนี้มาเปลี่ยนกันมาเว้าและก็บันทึกเป็นข้อมูลเป็นบทเป็นบทเป็นบทไว้ บาดนี้พอเป็นเล่มหนังสือเรียบร้อยแล้วอาจารย์บอกว่าโอ้ ยุคนี้มันเป็นยุค ช่วงสถานการณ์โควิดเนาะถ้าหากว่าเฮาสิให้คนไปค้นหาข้อมูลในห้องสมุดนี่มันก็สิอาจสิติดโควิดก็ได้แม่นอยู่ดอกอาจสิมีการผ่านจุดคัดกรองตามมาตรการเว้นระยะห่างเนาะล้างมือได้เจลสวมหน้ากากอนามัยก็จริงแต่ว่า เวลาที่เข้าไปในห้องสมุดเฮาก็บ่ฮู้ว่าไผเนาะที่มีเชื้อโควิดอยู่อ้าวบาดนี้เอาไปนี้ซะ อาจารย์เพิ่นบอกเดี๋ยวจะตั้งแอดมินเพจขึ้นมาแอดมิน Facebook แอดมิน YouTube แอดมินเว็บไซต์นะให้พวกเธอดูแลระบบ สร้างขึ้นมาบัดนี้เวลาที่ใครอยากได้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็เข้าไปค้นหาไปสืบค้นข้อมูลตัวนี้เนาะว่า มีวิธีการอะไรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรรายละเอียดวิธีการเพาะพันธุ์เพื่อการพาณิชย์วิธีการขยายพันธุ์ แบบนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งราคาซื้อขายในตลาดปาทิโททิโท ขอบคุณอาจารย์ห้องนี้มากๆ ที่ได้รวบรวมข้อมูลไว้ ห้องอาจารย์และการนักศึกษาห้องนี้มากๆบัดนี้มาในระดับมาอาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย ต้นเดหลีด่างต้นนี้น่ะ เป็นต้นไม้มงคลโดยอัตลักษณ์ ผมบ่จำเป็นต้องเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลดอกบ่ต้องไปเข้าพิธี7 วัน 7 คืน บริกรรมคาถานั่นนี่นี่นั่น เอาไปปลูกไว้ก็จะเป็นต้นไม้มงคลนักแลว่าซั่นโห คือคักแท้ แต่เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย เวลาที่จะพูดถึงต้นไม้มงคลหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อนี่การปลูกต้นไม้สิเป็นมงคลนั่นมงคลนี่นี่คุณตาต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ครับ คุณตาวิถีไทยก็รับปากนะเวลาสิเว้า เกี่ยวกับโหผีเสื้อสิเว้าเกี่ยวกับต้นไม้ มงคลอะไรต่างๆนี่ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมมาสันป้าทิโททิโท ขอบคุณมาก นายห้างทองกับผู้จัดการ เพิ่นเป็นเสี่ยวเหยกันเนาะโอ้ตอนเที่ยงนี่ไปหายายเนาะ ยายคือสิมีต้นเดหลีด่างแน่นอนว่าซั่นไปหาหมูนูลูกค้าก็โทรมาตามนะโทรมาตาม <laughs> ไปสวัสดีครับยายสวัสดีตินตินซั่นสวัสดีจ้าพ่อหนุ่มทั้งสอง ตินติน สวัสดีครับคุณน้าทั้งสองกำลังเห็ดกับข้าวอยู่ยายก็ดีพัดป้องป้องเป้งเป้งตินตินก็กำลังเห็ดเป็นลูกมือเนาะซอยผักหอมผักเหิมซอยคุณยาย พ่อหนุ่มทั้งสองในห้างทองกับผู้จัดการไปนั่งรอด้านในเลยโต๊ะม้าหินเดี๋ยวยายจะทำกับข้าวไปสัน กับข้าวสองท่านนี่มากะสิสั่งคือเก่านะแนวใดก็ดีกับข้าวเหมือนเดิมนะยายนะสัน <laughs> ของผู้จัดการนี่ ข้าวผัดไข่ดาวมีต้นหอมจัก 2-3 ต้นมีมะนาวจักซีกนึงมะนาวไว้รสเวลาสิกินก็โหยจักหน่อยเนาะบีบ เพิ่นก็มีพริกน้ำปลาอยู่ดอกไปยายก็ดีแล้วก็มีแตงกวา เย็นๆ 2-3 ชิ้นนะ ส่วนกับข้าวเหมือนเดิมของในห้างผัดเป็นกระเพรารวมไข่ดาวมีน้ำซุปยายแล้วก็แถมน้ำซุปให้ทุกคนอยู่ดอกหวะ น้ำซุปน่ะก็สิมีพวกผักหอมเนาะผักหอมป้อมนี่โรยลงไปแล้วก็มีพริกไทย โรยคุจักน้อยแล้วก็มีกระเทียมเจียวปะทิโทสูตรนี่แซ่บนะ กับเพรารวมไข่ดาวมีน้ำซุปพร้อม กินแบบแซ่บๆ <laughs> ไผยังบ่ทันได้กินข้าวกันที่น้ำลายแตกซ่าๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ <laughs> จบคลิปของคุณตาวิถีไทยจะไปหากินกะเพรารวมไข่ดาวน้ำซุปแซ่บๆอยู่ว่าซั่น <laughs> พอกินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง ตอนเที่ยงนี้คุณตาวิถีไทยเอาต้นไม้อะไรมารีวิวหรือว่าซั่นโอ้ คุณตาวิถีไทยเอาไม้เด็ดมาเลยได้ เอาไม้เด็ดมาเลย เอา ต้นนี่แหละนี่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 เดหลีด่างนี่ยายเอ้ยว่าซั่นต้นเดหลีด่างนี่มาปา ทิโท งาม เป็นมงคลพร้อมว่าซั่นไหนไหนไหนดูสิ ยายเราเบิ่งมาแล้วแต่เราก็ติตั้งว่าบ่เคยเห็นนั่นแหละไปง่ายๆไป พอเบิ่งกับ สวยจริงๆนะสวยจริงๆนะนี่นี่นี่มันเป็นอะไรที่ด่างๆด่างตั้งแต่ต้นลำต้นขึ้นมาเห็นไหมนี่ด่างขึ้นมาตั้งแต่ลำต้น ยายมีอยู่บ่ล่ะ มียาย บอกว่ามีนะเดี๋ยวไปหามาก่อนว่ามันจะเป็นแบบ เป็นด่างเหมือนกับของคุณตาวิถีไทยนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพิ่นมาเดี๋ยวจะไปดูก่อน <laughs> พอไปปุ๊บนะ ยกมาให้ คนละ20ต้นพอไหมยายว่าป้า ที่โทของเราแห้งเป็นตือ <laughs> เป็นตือเนี่ยไปว่าหลายว่าหลายว่าง่ายไปป้าทิโทลูกค้าผมกำลังโทรหาอยู่เลยว่ามีเดหลีด่างไหมโรงแรมของผู้จัดการห้างทองของในห้างนี่มีไหมว่าซั่นผมตอบว่ามีไว้ก่อน บ่แน่ใจว่าสิมาหาว่ายายนี่ต้องมีแน่แหละผมว่ายายต้องมีแหละก็เลยบอกว่ามี ถึงไม่มีเราก็ไปจัดหามาให้ว่าซั่นคุณลูกค้าที่รักว่าซั่น <laughs> ปฏิโททิโท ได้คนละ10ต้นเนาะ10หรือ20ต้น เอาตินตินเอาขนมไปกินตินตินก็ยกมือไหว้นะตามมารยาทของเด็กไทยผู้รักผู้ใหญ่ให้ของให้ขนมก็ยกมือไหว้ ดีมากตินตินเอ้ย รักษามารยาทไทยอันนี้เอาไว้เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 ที่กำลังระบาดหนักอยู่ตอนนี้เนาะ ขอให้พ้นจากสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายที่สิมาล่อลวงให้ทำบาปและก็ตกนรกขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ เดหลีด่างไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม